สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
สวัสดีค่ะ หนูรัตนชาอาจารย์บ้วนบางปะมาเกษตรโซไซตี้นะคะ มาพบคุณผู้ชมวันหยุดสุดสัปดาห์แบบนี้แหละค่ะวันพักผ่อนสบายๆนะคะ
ครับ
อาจารย์สวัสดีค่ะอาจารย์
ครับ หนึ่งชายชราและหนึ่งสาวสวัสดีจ้าหนู
<laughs> ค่ะ
นี่วันนี้ก็จะเป็นส่วนที่เราอาจจะพอพูดได้ว่าจะเป็นช่วงที่เรียกว่าชวนสาวมาชมสวน
ค่ะ สาว
และสาวของผมที่สาวจริงๆนะ
สาว <laughs> ค่ะ
ไม่ใช่ชวนเสา แต่ถ้าวันหนึ่งรูปร่างหนูเปลี่ยนไปจะเป็นชวนเสามาชมสวน
<laughs> เป็นแท่งอย่างนี้เลยอาจารย์ <laughs> วันนี้อาจารย์พาหนูไปชมสวนที่ไหน
<laughs> นี่ชวนสาวมาชมสวน นี่ไงหนู ดูนี่
ค่ะ
เห็นไหมถ้าหากว่าบ้านเรานะมีสักมุมหนึ่ง
ค่ะอาจารย์อ๋อค่ะ
แล้วแทนที่จะปล่อยให้มันรกร้างว่างเปล่าเนี่ย
ค่ะ
ลองดูอันนี้เป็นแบบ ลำดับแรกใช่ไหม้
โอ ค่ะ
ตีขอบเขตซะก่อน
อ่า
มีต้นเล็บครุฑ
อย่างตรงนี้ค่ะ
ต้นพุทธใช่ไหมครับ
อืมค่ะ
หนูจะเอาต้นอะไรก็ได้ที่มันแต่ขอให้สีต่างกันนะ อันนี้สีเขียวอันนี้สีเขียวเข้ม
อืม ค่ะ อา ไล่สีไล่ระดับนิดหนึ่งค่ะ
ไม่ใช้อันนี้จะใช้ไม้ชนิดอื่นก็ได้แต่นี่คือเหมือนกรอบเหมือนกรอบรั้ว
อ๋ อ ค่ะ อืมๆ
แล้วนี่ดู ความจริงถ้าเอาเก้าอี้
ค่ะ
ถ้าเอาแบบที่มันใหม่เอี่ยมทันสมัยมาตั้ง
อา ค่ะ
ไม่เก๋า
<laughs>
เพราะฉะนั้น
ต้องเก่าๆหน่อยใช่ไหมคะ
อันนี้นี่มาจากอะไรเนี่ย บานหน้าต่าง
<laughs> อ๋อเหรอคะเนี่ย
บานหน้าต่างนะเก่าเป็นบานหน้าต่างนะ
โอ้ ค่ะ
เอามาทำเป็นเก้าอี้แม้ว่าจะไม่ค่อยได้นั่งเก้าอี้ตัวนี้ไม่ได้เกิดมาเพื่อให้คนนั่ง
อืม ค่ะ ค่ะ
เกิดมาเพื่อเอาไว้ประดับพื้นที่แน่
<laughs> ค่ะ
แล้วนี่หนูเดินมาดูนี่ไอ้เจ้าตุ๊กตาตัวน้อยนี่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 
อา ค่ะ น่ารักเชียวอาจารย์
นี่คือหนูละติ้ว
ค่ะ
กำลังคิด ต่อไปทำไงจะถ่ายโดยไม่ต้องโดนแดด
<laughs> <laughs> จะได้ไม่ดำ
อาจารย์บ้วนกำลังนั่งยิ้มอยู่
ค่ะ สมน้ำหน้ามันให้มันดำ <laughs> ค่ะ
เห็นไหมฮะเดี๋ยวมาทางนี้เดี๋ยวจะชี้ชวนให้ดูว่า
อา ค่ะอาจารย์
สวนเนี้ยมีดี
อื
หลายอย่างเลยนะ
ม
นี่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 หนู
ค่ะ โอ้โฮ อย่างงี้สวยเลยนะอาจารย์
จะบอกว่า เห็นไหมว่าหย่อมเล็กๆต่อไม้
ค่ะ
ผุ
โอ
เก่าๆ
้
แต่หนูไม่ใช้ต่อไม้ก็ได้นะ
ค่ะ ใช้เป็นอะไรได้บ้างคะอาจารย์
อ้าวอย่างถ้าสมมติว่าหนูจะทำเป็นน้ำตกเล็กๆหนูแค่เอาอะไรเป็นกรอบนิดหน่อย
ค่ะ อืม
แล้วหนูไปเอาไอ้ผ้าพลาสติกสีดำๆอ่ะ
ค่ะ
แต่ทำให้มันขยุกขยุยหน่อยนะ
อ๋อ
แล้วปล่อยก๊อกน้ำจากข้างบนนะ
อ๋อ ค่ะ
ไหลลงมาจ๊อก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 
อืมๆ ค่ะ
ดูมันก็คล้ายๆกับ
โอ
เพราะถ้าต่อไม้นี่ไม่ใช่ถูกนะ
้ ค่ะ
ราคาแพงพอสมควรเห็นไหมแล้วสังเกตดูนะ
<chuckles> ค่ะอาจารย์
เวลาที่เขาจัดมีตอไม้มีเป็นน้ำตกตรงจุดนั้น
ค่ะ
หนูจะต้องไล่ไม้จากสูงนะ
อ๋อ
ไล่ลงมาต่ำนะ
ค่ะ
แล้วเขาใส่น้ำตกตรงนั้นเขามีกล้วยไม้เห็นไหม
อืม
ที่เขามีกล้วยไม้ตรงนั้นเนี่ยเพื่ออะไรรู้ป่ะ
ค่ะ
ไอเย็นจากน้ำเนี่ย มันจะระเหยขึ้นไปให้ความชุ่มชื้นเพราะว่าพวกกล้วยไม้นั้นมันมีรากที่เรียกรากอากาศ
อ๋อ ค่ะอาจารย์ อืมไม่ต้องรดน้ำก็ได้เหรอคะ
กล้วยไม้ไม่ต้องอยู่ดิน
อ๋อ
ก็ความชุ่มจากนี่มันก็เป็นไอขึ้นไปอยู่แล้ว
โอ้ ช่วยเขาไปแล้วโอ้ค่ะ
เห็นไหมครับ
อุ๊ยดีจังค่ะ
ใช่ทีนี้ หนูดู นี่เขาเอา ต้นไม้มาใช่ไหมพวกสร้อยไก่งอนไก่มาใส่
ค่ะ อ้อสีสันสวยเชียว
ถามว่าแบบนี้จะอยู่ได้นานไหม
ค่ะอาจารย์
คำตอบคือ
ไม่นาน <chuckles>
ไม่นาน ไม่นานเพราะอะไร
ค่ะ
หนูจะมี
อืม
ความสวยสดงดงาม อยู่ได้ตลอดชีวิต
ค่ะ
แต่จะงามตามวัย
อ้าว <chuckles>
แต่ดอกไม้ไม่เป็นนะ
ค่ะอาจารย์
ดอกไม้ไม่มีงามตามวัย
อืม
ดอกไม้นี่มันจะงามออกดอกอยู่ช่วงหนึ่งพอเลยจากช่วงดอกไปแล้วเนี่ยนะ
ค่ะ
มันจะไม่งามแล้ว
อ๋อหมดหน้าเขาแล้วว่างั้น <chuckles>
เพราะฉะนั้น ถ้าหนูคิดจะจัดสวนแบบนี้นะ
ค่ะอาจารย์ค่ะ
สิ่งที่จะสำคัญมากก็คืออะไร
อืม
เขาเรียกความงามทดแทน
ยังไงคะอาจารย์
อ้าว ความงามทดแทนก็คือว่าขณะที่พวกนี้กำลังงามอยู่นี่ระดับนางสาวไทยรุ่นภัสรา
ค่ะ อืม <chuckles>
กำลังโชว์ตัวอยู่
ค่ะ
หนูต้องไปเตรียมต้นไม้อีกชุดหนึ่ง
อ๋อต้องสำรองไว้ก่อนเตรียมไว้ก่อน
ไปปลูกไว้ชุดหนึ่งนะ
โอ้ค่ะ
พอชุดนี้เริ่มโทรม หนูก็โละชุดนี้ออก
อ๋อ
แล้วก็จัดการประกวดใหม่
ค่ะ
เอาชุดใหม่เนี่ยเข้ามาแทนที่
อ๋อ
ฝากนิดนึง
ค่ะอาจารย์
สังเกตดูว่าเวลาเราใส่ไม้ อย่าให้เป็นสีเดียว
อืม
ขอให้สีสันหลากหลายใช่ไหม
อ้อสลับกันไปค่ะ
ม่วง แดง ส้มเหลือง
อื
ขาว
ม
ชมพูและมีเขียวแซมนี่เป็นกฎข้อที่หนึ่งนะในการจัดสวนนะ
อ๋อ ค่ะอาจารย์ค่ะ
ให้มีความหลากหลายสี
อืม
นะฮะ
ค่ะ
และใส่ไม้ชนิดเดียวกันอยู่ที่เดียวกัน
ค่ะ
คือไม้ดอกชอบแดด
อืม
ให้อยู่ด้วยกัน
อยู่เป็นกลุ่มๆของเขาไปค่ะ
ในที่แดด พูดถึงอยู่เป็นกลุ่ม
อืม
เคล็ดลับอีกอย่างในการจัดสวนก็คือว่า
ค่ะอาจารย์
อย่าใส่ต้นสองต้น เวลาใส่ให้เยอะ
อ๋อ
เขาเรียกให้เป็นกลุ่มให้เป็นแมสเลย
ค่ะ
นะฮะเหมือนเวลาหนูไปตามห้างอะ โซนนี้ขายโทรศัพท์มือถือ
<chuckles>
จะเห็นว่าร้านโทรศัพท์เต็มถ้าไปตั้งอยู่ร้านเดียว
ค่ะ เป็นโซนๆไปเป็นกลุ่มๆไปค่ะอาจารย์
ถูกต้องเพราะฉะนั้นเวลาใส่ไม้เข้าไปเนี่ย
อืม
ต้องใส่ให้เยอะ นะมันถึงจะดูสวยงามดีหลักการจัดสวนเนี่ยนะ
อ๋อ ค่ะ ค่ะอาจารย์
เศษไม้ตอไม้เศษหินก้อนหินถ้ารู้จักนำมาประดับ
อืม ค่ะ
สามารถทำได้
อืม
แต่อันเดียวที่ทำไม่ได้
ค่ะ
คือไม้จะไม่คงทนถาวรจำเป็นจะต้องหาอะไรมาเปลี่ยน
อ๋อ
หาไม้ดอกชุดใหม่มาเปลี่ยน
ค่ะ
ถ้าเป็นไม้ดอกนะ
อืม
แต่ถ้าไม้ใบ
ค่ะ
อาจจะอยู่ได้นานกว่าเพราะหนูจะทำเป็นสวนแหละ
อ๋อสลับสับเปลี่ยนกันไปค่ะ
อย่างนี้สวนไม้ดอกมุมหนึ่งอาจจะเป็นบอกสวนไม้ใบก็แล้วแต่
อืม
เดี๋ยวช่วงหน้านี่จะพาไปหาใครเนาะ
อา ใช่ค่ะไปหาผู้เชี่ยวชาญด้านการปลูกพืชการเพาะเมล็ดการวิจัยต่างๆนานาเลยนะคะโดยเฉพาะฟักทองนะคะใครที่สนใจติดตามช่วงหน้ากันค่ะ
ดี อ๋อได้ครับ
ค่ะเกษตรโซไซตี้ช่วงนี้นะคะคุณผู้ชมคะหลายๆคนอยากที่จะทราบในเรื่องของการปลูกฟักทองนะคะหลายๆบ้านหลายๆคนค่ะโดยเฉพาะที่มีพื้นที่แล้วก็ไม่มีพื้นที่ก็ต่างที่จะปลูกฟักทองได้นั่นเองค่ะวันนี้อาจารย์ขา
ครับ เรามีไข่แดงมานั่งอยู่ตรง่กลางเราเป็นไข่ขาว
ใช ค่ะ <laughs>
เราก็ขอให้ท่านแนะนำตัวหน่อยนะฮะท่านสุภัทรแนะนำตัวหน่อยว่า
ค่ะ ค่ะ
เป็นผู้ใดมาจากไหนเด้อ
ครับ สวัสดีครับ
<laughs> ค่ะ
ผมสุภัทรนะครับสุภัทร เมฆิยานนท์เป็นผู้จัดการทั่วไปสำนักวิจัยและพัฒนาของบริษัทเจียไต๋ครับผมก็ดูแลงานวิจัยและการปรับปรุงพันธุ์ทั้งหมดของบริษัทนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะโดยเฉพาะฟักทองอย่างที่ได้บอกไปหลายๆคนสนใจ
ฟักทอง เป็นพืชที่มีประโยชน์มาก
ของเราใช่ค่ะอาจารย์ของ
ถูกต้องครับ
ต้อง
เรามีการพัฒนามีการคิดค้นเพิ่มเติมยังไงบ้างคะตอนนี้
ครับผมในส่วนของฟักทองนะครับของเราเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยวันนี้เราสามารถพูดได้เต็มปากเลยเราเป็นผู้นำตลาดฟักทองในประเทศไทยนะครับ
ค่ะ ค่ะอ๋อ ค่ะ
สำหรับฟักทองเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเรามีการพัฒนามาประมาณสักเกือบ30 ปีละ
ค่ะ
ตั้งแต่สมัยเมื่อ ประเทศไทยเนี่ยยังคงใช้พันธุ์พื้นเมืองพันธุ์ OP อยู่นะครับเจียไต๋เราเนี่ยพัฒนาเป็นสายพันธุ์ลูกผสม
อืม
ในสมัยก่อนเนี่ยฟักทองเนี่ย ก็เวลาที่เราไปตลาดเนี่ยเราเห็น บางลูกบาง ครั้งที่เราไปซื้อเนี่ยอาจจะคุณภาพไม่สม่ำเสมอบ้างอะไรต่างๆนี้นะครับ
เหนียวไม่เหนียวอะไรอย่างเงี้ยนะฮะร่วนไม่ร่วน
ใช่ครับใช่ครับ ปัจจุบันเราพัฒนาพันธุ์ออกมาให้มีความสม่ำเสมอของด้านคุณภาพได้มากขึ้น
ครับ
นะครับสายพันธุ์หลักๆเด่นๆเลยอย่างเช่นสายพันธุ์สีเมืองนะครับ
ค่ะ
ซึ่งสายพันธุ์นี้ถือว่าเป็นสายพันธุ์ที่ดีมากๆเลยนะครับ
ครับ
อืม
ถ้าวันนี้ถ้าพูดถึงการกินฟักทองที่อร่อยเนี่ย เราแนะนำสีเมืองเราสามารถพูดได้เลยว่า
อ๋อสีเมืองอืม
ฟักทองสีเมืองเป็นฟักทองที่อร่อยที่สุดในประเทศไทยตอนนี้
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
เรายังมีอีกหลายๆไซส์นะครับถ้าเป็นลูกเล็กที่เหมาะกับพวกฟักทองสังขยาไซส์ประมาณ1
อ๋อ ค่ะค่ะ
กิโลกรัมเนี่ยนะครับก็คือพันธุ์บึงกาฬ
โอ
บึงกาฬเคยกินไหมฟักทองสังขยา
เคยกินค่ะลูกเล็กๆมันๆ
ใช่
แล้วก็เอาสังขยาใส่เข้าไป
คว้านออกเอาสังขยาใส่แล้วก็เอาไปนึ่งแล้วอร่อยมาก
อร่อยมากค่ะ <laughs> ค่ะ
ฟักทองตัวนี้แต่ตัวบึงกาฬเนี่ยก็ถือเป็นฟักทองที่รสชาติดีมาก
ครับเพราะฉะนั้นบางคนเนี่ยมาถามว่าทำไมปลูกฟักทองได้ลูกเล็กออกกับพันธุ์มันเล็ก
ค่ะอา
ใช่ครับใช่ครับ
อะนะฮะ
แตกต่างกันออกไป
แล้วลูกใหญ่เบ้อเร่อเบ้อเหอะ
เพราะฟักทองเนี่ยมันมีความแปรปรวนทางสายพันธุ์เยอะมากมันมีตั้งแต่ลูกเล็กๆจนกระทั่งถึงลูก
เอ๊ะ <laughs> แปรปรวนค่ะ
เริ่ม
ใหญ่
อ๋
เทิม
มากนะครับขึ้นอยู่กับสายพันธุ์มัน
อ
ครับ
นะครับผม
แล้วของเราก็ตกลงว่าเน้นไปที่สีเมือง
มี
อืม
สีเมืองที่เป็นไซส์ลูกกลางนะครับ
กลาง
อืม
บึงกาฬที่เป็นไซส์ลูกเล็กนอกจากนั้นยังมีไซส์ลูกใหญ่ ถ้าเป็นไซส์ลูกใหญ่แล้วปลูกได้ดีในเขตภาคกลางภาค
อืม อืม
อีสานเนี่ยเราแนะนำทองอำไพ342นะครับ
อ๋อแล้วของเรานี่แตกต่างจาก คนอื่นแตกต่างจากชาวบ้านเขายังไงล่ะคะเห็นว่ามีการคิดค้นอะไรใหม่ๆเยอะแยะเลย
เราแตกต่าง ครับผมถ้าพูดถึงเรื่องฟักทองเราเน้นเรื่องของคุณภาพ
ค่ะ อืมค่ะ
นะครับ คุณภาพเนี่ยของเราเนี่ยเราต้องบอกว่าคุณภาพเรื่องรสชาติการกินเนี่ย
ค่ะ
สุดยอดมาก
อืม
ครับผม
ปลูกยากไหมผู้จัดการ
อืม
จริงๆฟักทองเนี่ยเป็นพืชที่ปลูกไม่ยากนะครับ
ค่ะ
ถ้าดูแล้วเนี่ยชาวบ้านทั่วๆไปเนี่ยก็จะปลูกบางทีปลูกเป็นพืชแซมถ้าเป็นภาคใต้เนี่ยจะปลูกในพืชแซมที่เป็นแซมสวนยางอะไรต่างๆพวกนี้เป็นพืชที่ค่อนข้างจะหาอาหารเก่งนะครับ
อืม อืม
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยการที่จะปลูกให้ได้ดีเนี่ยปัจจัยสำคัญเนี่ยคืออยู่ที่เรื่องของสายพันธุ์
อ๋อ
เป็นหลักนะครับ
ต้องเน้นเรื่องพันธุ์นี่ไงอย่างที่ผมเคยบอกไง
พันธุ์ต้องดีอืม ค่ะอาจารย์
บอกว่าเวลาจะลงทุนปลูกเนี่ย ให้เน้นเมล็ดพันธุ์อย่าไปเอาเมล็ดพืชมาปลูก
อื
บางคนไปซื้อฟักทองมา
ม <laughs>
แคะควานควาน <laughs> อย่างนั้นไม่ได้ผล
เอาไปปลูก <chuckles> ค่ะ
ปลูกแซมสวนยางก็ได้เหรอ
ได้ครับทางภาคใต้เนี่ยจะแซมสวนยางเลย
อ๋อโดยเฉพาะยางยังเล็ก
อ๋อค่ะ
ยังไม่มีร่มเงาใช่ไหมครับสวนยางเล็กนะฮะ
พื้นที่เล็กๆข้างบ้าน
อุ้ยสบาย
อะไรอย่างงี้ปลูกได้ไหมคะอืม
ปลูกได้ครับ อย่างฟักทองเนี่ยเรามีหลายพันธุ์คือถ้าเป็นพันธุ์ลูกใหญ่อาจต้องใช้พื้นที่ในการปลูกเยอะหน่อยแต่ถ้าเป็นฟักทองลูกเล็กๆเนี่ยก็ต้นก็จะไม่ใหญ่มากเราสามารถปลูกลงกระถางแล้วเราค่อยเอาไว้กินก็ได้นะครับหรือปลูกเลื้อยให้มันขึ้นตามรั้วตามอะไรแล้วเก็บไว้กินก็ได้นะครับ
ค่ะ อ๋อต้องแต่ละพันธุ์ ค่ะ โอ้โฮ อา ใครที่สนใจอยากจะปลูกนี่เราได้มีการเผยแพร่เราได้มีการแนะนำอะไรกับชาวบ้านอะไรงี้ไหมคะ
มีครับปกติแล้วเราก็จะมีพนักงานส่งเสริมนะครับเข้าไปในประจำในแต่ละพื้นที่นะครับซึ่งก็สามารถที่ติดต่อเข้ามาได้ในทางที่บริษัทนะ
ค่ะ อ้อ อ๋อค่ะ อ๋อโอ้โฮดีมากๆเลยเป็นการเผยแพร่ความรู้ด้วยสำหรับใครที่อยากปลูกนะคะอาจารย์
ที่เราอยากส่งเสริมให้คนกินฟักทองกันมากๆเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
เพราะฟักทองมีคุณค่าทางอาหารสูง
ใช่ค่ะ
ถูกต้องครับ
อืม
ใช่ไหมฮะนี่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 
ดูเสียงอาจารย์สูง
นู่นนู่นนู่นดูป้ายข้างหลังเธอเนี่ย
<laughs> อา
เนื้อฟักทองมีวิตามิน
ใช
A B1 B2 B3 B5 B6 โอ้โห
่ค่ะ อืม <chuckles> หลายบีเลย <chuckles>
เยอะเลยเมล็ดฟักทองก็กินได้
ค่ะ
รากยังมีประโยชน์อีกนะเธอ
อาเนาะหลายอย่างเลยเรียกว่า
และที่สำคัญนะครับราคาไม่แพงครับ
อานะคะมีประโยชน์ราคาไม่แพงแน่นอนเดี๋ยวช่วงนี้หมดเวลาแล้วนะคะเดี๋ยวช่วงหน้าค่ะพาไปตอบคำถามเรื่องอะไรนะคะติดตามช่วงหน้ากันค่ะ
นั่น
ปัญหาหนูมีปัญหา หนูจึงได้มาเรียนถามอาจารย์ผิดหรือเปล่าก็ไม่ทราบนะคะอาจารย์
ถูก ในเราร้องใหม่สิ
<laughs>
ปัญหาหนูมีปัญหาหนูจึงได้มาถามอาจารย์
หนูมีปัญหาหนูจึงได้มาถามอาจา รย์
อาจารย์ถามกลับไปเลยนั่นว่าปัญหาเธอนั้นก็คืออะไรมีปัญหาบอกมาเดียวฉันจะตอบให้แต่ไม่รู้ปัญหาคืออะไรเลยตอบไม่ถูกนะสิ
แหม <chuckles> ค่ะ <chuckles> เต็งเน่งเน่ง <laughs> นี
หนูมีปัญ่หาอะไร
นี่ค่ะ
ปัญหาหัวใจตอบได้ปัญหาอะไรตอบได้ยกเว้นปัญหาเรื่องเงิน
<laughs> <laughs> อันนี้ตอบไม่ได้ใช่ไหมคะ
เป็นเรื่องตัวใครตัวมัน
<laughs> นี่ค่ะอาจารย์เห็นง่ายๆเลย
ว่าไง พามาเนี่ยมาทำอะไรเนี่ย
นี่ไงแต่แนวอย่างที่เห็นข้างหลังเรา
อ๋อก็ทำไมก็สวยดีๆต้น Morning Glory เนี่ย
มันมีโรคอาจารย์หนูสงสัย
สงสัย
มันเป็นเนี่ยค่ะ
อันไหน
อย่างใบมันเป็นจุดๆด่างๆเงี้ยค่ะใช่ค่ะอาจารย์มันเป็นอะไรคะ
เนี่ยเหรอ เนี่ยเหรอ อ๋อเนี่ยเหรอ
ค่ะ
โอ้ท่านผู้ชมครับ ที่หนูรัตนชาเขาสงสัยเนี่ยนะ
ค่ะ
ชาวบ้านบางคนเรียกว่าอะไรรู้เปล่า
อะไรคะอาจารย์
เขาบอกหนอนใบ้หวย
เออยังไง <laughs> มันเป็นทางใช่ไหมคะ
<laughs> นี่เล่นตลกได้นะมีรับมุกได้นะ
<laughs>
คือมันเป็นทางไปบางคนดูคดๆเคี้ยวๆ
ค่ะอาจารย์เออๆๆ
แต่ความจริงอันนี้เนี่ย
ค่ะ
มันคือหนอนชอนใบ
หนอนชอนใบอืม
คือปกติใบไม้เนี่ยนะ
ค่ะอาจารย์
ที่เราเห็นบางๆเนี่ยแต่ความจริงถ้าเราส่องใต้กล้องมันจะ
ค่ะ ค่ะ
มีชั้นหนาๆ
อืม
แล้วตรงนี้มันจะมีผิวใบ แล้วหนอนตัวนี้นะมันจะเข้าไปชอนชัยระหว่างผิวใบเนี่ย
ค่ะ อ๋อ
นะกับตัวเนื้อใบเพราะฉะนั้นอย่างนี้นะ ถ้าเราปลูกอยู่ที่บ้านนะเราไม่อยากใช้สารเคมีอะไรนะ
ค่ะอาจารย์ ค่ะ
เราใช้มือไมตินทำงี้
อืม
นี่ จับประกบไอ้ตรงจุดสุดท้ายนะ
<chuckles> ค่ะ
ประกบตรงจุดสุดท้ายนะเพราะว่าแสดงว่าหนอนมันชอนชัยไปชอนชัยมาใช่ไหมมันมาหยุดอยู่ตรงนี้
อ๋อสิ้นสุดตรงนี้
ตัวมันอยู่ตรงนี้นะ เอามือซ้ายนิ้วโป้ง แล้วก็
โอ
กุศลธรรมา
้ <chuckles>
<laughs> แค่นี้
สวดไป
แค่นี้
ค่ะ
ตายแล้ว
อ๋อ
เขาจะไม่เดินต่อแล้ว นะอ้าวไม่เห็นเอาที่ตัวก็ได้นี่เนี่ยนี่เหมือนกัน
อื
เพราะฉะนั้นตรงตำแหน่งนี้เนี่ยจะเห็นว่า
ม ค่ะอาจารย์
หนอนมาเริ่มชอนชัยกัดกินผิวใบไปพอตัวสิ้นสุดตรงไหนใช่ไหม
สิ้นสุดตรงนั้นอื ม ค่ะ
เราก็จัดการเอานิ้วชี้
ค่ะอาจารย์
แล้วนิ้วโป้งประกบปั๊บ
อืม
แค่
อ๋อ
นี้ตกลงจบแล้ว
จบชีวิตเลย
จบชีวิตเลยแต่ว่า
<chuckles>
ร่องรอยแห่งประวัติศาสตร์
ค่ะอาจารย์
มิอาจจะลบเลือน
<chuckles> ใช่ เพราะว่าเราสังเกตเห็นมันเป็นทางๆ
<laughs> ทีนี้เนื่องจากว่า Morning Glory มันเป็นพืชที่เราปลูกไว้เพื่อความสวยงามแล้วจำนวนใบหนูดูมันมีต้องเยอะแยะ
ค่ะอาจารย์ อา ใช่ค่ะ เยอะมาก
มันมีหนอนชอนใบอยู่แค่สักใบสองใบ
อ๋อ
ไม่มีปัญหาหรอกไม่ต้องทำอะไรกับเขาเลยแต่ถ้าหนูรำคาญมากนะ
ค่ะ
ถ้าหนูรำคาญมากมีอีกวิธีหนึ่ง
ทำไงดีคะอาจารย์
ง่ายๆเลยนี่ไง
ถลกทิ้งเลย
ไม่ใช่ถลกทิ้ง
<laughs>
นี่ใช่ไหมใบนี้ใช่ไหม
ค่ะ
แหมเห็นแล้วมันรำคาญตา
อ๋อเด็ดทิ้งเลย
บี้ว่าตายแล้วก็ไม่เชื่อนะหนูก็นี่เลยนะจ๊ะทำไม่รู้ไม่ชี้ปุ๊บ
อ๋อทิ้งไปเลย <chuckles>
เก็บใส่กระเป๋าเก็บใส่กระเป๋า หายแล้วเห็นไหม
อ๋อ หายไปแล้วทั้งใบเลย <chuckles>
ไม่เป็นไรเลยอย่างนี้ไม่ต้องไปใช้อยู่ใช้ยา
ค่ะ
นี่แล้วเห็นว่า
แล้วถ้ามันมีหนอนแบบนี้มันจะลามไปที่อื่นไหมคะอาจารย์
มีโอกาสเพราะฉะนั้นถ้าเราเจอเนี่ยเราก็แค่แต่งใบ
โอ้ ค่ะๆอืม
ออกไปเท่านั้น ก็จบแล้วอ่ะแล้วมีปัญหาอะไรอีกอ่ะ
อา นอกจากหนอนเมื่อกี้เห็นมันเป็นทางๆอาจารย์ หนูเห็นมันด่างๆ จุดๆด่างๆเหลืองๆใช่ค่ะอาจารย์ใช่ค่ะ
ฝ้าๆเนี่ยนะ ขาวๆเนี่ยนะ โอ้อันนี้จะชัดกว่าเยอะ
มันเป็นอะไรอะคะอาจารย์ อย่างงี้ อีกโรคหนึ่งเปล่าคะ
เมื่อกี้บอกอะไรนะบอกเป็นอะไรเหรอ
เป็นอะไร ใบมันเป็นอะไรคะ
ในลองตัดคำว่าอะออกนี่ มันเป็น
เป็นไร
ไรใช่ไหมโอ้ถามว่ามันเป็นไรคำตอบก็ง่ายๆ
<chuckles> ค่ะ
ก็มันเป็นไร
อ้าว <chuckles>
เข้าใจป่ะ
ค่ะ
มันเป็นไรศัตรูพืชที่เวลาถ้าเกิดว่าช่วง
เป็นไร
อากาศแห้งๆนะ
ค่ะอาจารย์
มันจะมาดูดกินน้ำเลี้ยงที่ผิวใบเนี่ยเราก็จะเห็นใบเนี่ยเป็นฝ้าขาวๆ
อ๋อ ค่ะ
เนี่ยอย่างเนี้ยนะฮะ
ค่ะ
เส้นใบยังเขียวเนื้อใบจะเป็นฝ้าขาวๆ
อื ม
ถ้าอย่างนี้นะ ถ้าเราไม่อยากจะใช้สารอะไรเลยเราก็ใช้วิธีการ ฉีดน้ำนะ
ค่ะ
น้ำพรมให้เปียกใบมากๆเนี่ย
อ๋อ ค่ะอาจารย์
อาการนี้จะลดลง
อ๋อ ลดลงแต่ไม่หาย หายไหมคะ
จะไม่หาย จะไม่ถึงขนาดตายแต่ว่าการแพร่ระบาดจะน้อยลงแต่ถ้าจะให้เด็ดขาดนะ
โอ้โฮ ค่ะ อ๋อ ค่ะ
ให้เด็ดขาดหนูต้องเอา สารกำจัดไรซึ่งมีอยู่มากมายหลายชนิดนะ
ค่ะ
เอามาฉีดพ่นป้องกันสักครั้งหนึ่งถ้ามันเยอะเกิน
ค่ะ อืม
แต่ว่าถ้าเราดูแล้วไอ้ซุ้มนี้มันก็ใกล้จะโทรมแล้ว อะไรเงี้ยมันเป็นไม่เป็นไรเพราะดอกมันก็ยังดูดารดาษอยู่
อ๋อ อา ค่ะ
นะฮะแต่ว่า ถ้าอีที่หนูถามว่ามันด่างๆอย่างเงี้ย
ค่ะ
มันฟ้อง
<laughs>
รู้ไหมฟ้องว่าอะไร
จะตายแล้ว <chuckles>
<laughs> ไม่ใช่จะตายแล้ว
ยังใช่ไหมคะ? อ๋อ <laughs>
หิวหนูหิว มันเป็นการแสดงอาการขาดปุ๋ย
อ๋อ ค่ะ
ปุ๋ยไม่พอปุ๋ยไม่พอนะจ๊ะ
อืม ค่ะอาจารย์
ถ้าใบเริ่มด่างๆนี้ปุ๋ยไม่พอ
อ๋อ ค่ะ
ใส่ปุ๋ยเลย
อือฮึ
นะฮะสูตรเสมอไปเลยหรือจะ12
ค่ะ
24 12เนี่ยเขาก็จะกลับมางดงามเป็นปกติได้แต่อย่างนี้ถ้าเราประเมินนะโอ้ยซุ้มต้องใหญ่โตมโหฬารแล้วมันมีอาการนิดหน่อยอย่างนี้
อา ค่ะอาจารย์
ถือว่าไม่เป็นไร
อ๋อ นะคะก็ปล่อยเข้าไปอย่างงี้ยังสวยงามอยู่
ยังถือว่า ยังไปได้
เอาละค่ะ วันนี้หมดเวลาเกษตรโซไซตี้แล้วนะคะ หนูรัตน์ณชา อาจารย์บ้วนบางปะม้า เดี๋ยวมาพบกันใหม่วันพรุ่งนี้ มีเนื้อหาสาระเต็มเปี่ยมเลยนะคะอาจารย์
ครับ
พบกันใหม่วันพรุ่งนี้ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ จงกราบไหว้พระพุทธรูปให้ถึงคำสอนของพระพุทธเจ้า